มีทำนองแต่คิดเนื้อไม่ได้ ก่อน ก่อนอื่นเลยนะครับ พอเรามีทำนองแล้วอะ เรายังไม่มีเนื้อนะ เอาแบบทำนองล้วน ๆ เลยนะ เราต้องหาคอนเทนต์ก่อนว่าเราจะเขียนเรื่องอะไร เพราะว่าบางคนน่ะมีทำนองแล้วยังไม่ทันจะคิดว่าตัวเองจะเขียนอะไรเลย ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะมีเรื่องอะไรเลย ไปนั่งแล้ว นั่งคิดแล้วว่าจะขึ้นยังไงดีวะ ทั้ง ๆที่ยังไม่มีเรื่องอะไรอยู่ในหัวเลย
ครับ
อันดับแรกคือต้องคิดก่อนว่าไอ้เรื่องราวที่เราจะเขียนน่ะคือเรื่องอะไร อย่าเพิ่งไปลงมือเขียนนะ ต้องรู้ก่อน
ครับๆ
อะ สมมุติเราจะเขียนหนังผีอะ
อืม
แต่เรายังไม่ลงลึกว่า
ครับ
เอ๊ะ เป็นผีอะไรวะ ผีอะไร ถ้าจะเป็นผีหัวขาด
ครับ
เราก็ต้อง เออ ระบุไปก่อนว่าผีหัวขาด แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงก่อน
ครับผม
ตายตอนไหน เรื่องราวมันเป็นยังไง คือเขียน
อืม
เขียนเรื่องย่อก่อนคร่าว ๆไม่ใช่ว่าเขียนเกี่ยว
ครับ
เกี่ยวกับผีปุ๊บ แล้วก็ลงมือเขียนไปเลยโดยที่ไม่รู้ว่ากูมีผีกี่ตัว ผีอะไร หลายๆคนเป็นนะ
ครับผม
หลาย ๆ คนเป็นลงมือเขียนไปเลยโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผีอะไร แล้วยังไง
ครับ
เออ ลอง ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดไม่ใช่เขียน ไม่ใช่เขียนเพลงแล้วเป็นการสร้างหนังอะ แล้วเราก็ไปทั้ง
อืม
ๆ ที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าพระเอกนางเอกมันจะไปจบยังไง เรื่องราวเป็นยังไง พระเอกเจอผีไหม นางเอกเจอผีไหม ตายตอนไหน อะไรยังไง เงี้ยสลงมือเขียนไปดุ้น
ครับ
ดุ้นด้วนเลย ห้วน ๆ เลย โดยที่ไม่รู้ว่าที่ ที่มาที่ไปหรือตอนจบเป็นยังไง เพราะฉะนั้นไอ้ที่คิดเนื้อไม่ได้เนี่ย เพราะว่าเรายังไม่รู้ ผมคิดว่านั้นน่า เรายังไม่รู้ว่าเราจะเขียนอะไรเลยด้วยซ้ำ ถ้าเรากำหนดให้ชัดเจนแล้วอะ เราจะรู้ว่าเราจะเขียนอะไรนะ ก่อนอื่นนะไปกำหนดให้ชัดเจน เขียนเรื่องย่อให้ละเอียดเยอะที่ ให้ละเอียดที่สุด